ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อมรดก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ปีอาณาจักรใหม่ สืบมาตั้งแต่รุ่นทวด มรดก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ปีอาณาจักรใหม่ของแซมยุรนันท์นักแสดงขวัญใจมหาชน นักแสดงที่หลายๆคนชื่นชอบไม่เคยเปลี่ยนสำหรับแซม ยุรนันท์คงไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะเขานั้นโลดแล่นในวงการบันเทิงมานานกว่า ยี่สิบ ปี ด้วยบทบาทที่ทำให้แฟนๆอินกับละคร และความหล่อที่กาลเวลาไม่อาจทำอะไรเขาได้เลย แต่เชื่อไหมว่านอกจากการแสดงที่แฟนๆร้องว้าวแล้ว เมื่อรู้ถึงต้นตระกูลและธุรกิจของเขาแล้วจะต้องร้องว้าวหนักกว่าเดิมอีก เพราะว่าทั้งเก่งทั้งโปรไฟล์ดีกันเลยทีเดียว แม้ในระยะหลังอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าแซมยุรนันท์สักเท่าไหร่ นั่นก็เพราะเจ้าตัวได้หันมาทำธุรกิจส่วนตัวต่างๆมากมาย โดยได้เผยความภาคภูมิใจของตนเอง ในฐานะเจ้าของโรงแรมที่เยอรมัน ซึ่งเขายังได้ติดธงชาติไทย กว่าจะถึงวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย โดยคุณแซม ได้เผยความประทับใจนี้ผ่านอินสตาแกรมที่ทำได้จนประสบความสำเร็จ และภูมิใจในความเป็นไทย พร้อมทั้งระบุข้อความว่า เป็นความภูมิใจของคนไทยที่ไปทำธุรกิจต่างประเทศ และได้รับการยอมรับจากเจ้าของประเทศ ให้นำธงชาติไทยมาประดับด้านหน้าโรงแรม ซึ่งเป็นบ้านเลขที่หนึ่งของเมือง พนักงานยอมแสดงความเคารพลูกค้าด้วยการไหว้แบบไทยๆอย่างสวยงามพร้อมกล่าว สวัสดีครับ และขอบคุณค่ะ รวมทั้งอาหารไทย และบริการแบบไทยๆได้รับการชื่นชมอย่างมาก ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ แต่ก็ไม่ยากเกินไป ภูมิใจที่ได้ทำและทำได้ ภูมิใจในความเป็นไทยครับ หลายคนเห็นภาพแล้วต่างเข้ามาแสดงความยินดีเป็นอย่างมาก พร้อมกับชมถึงความสวยงามของโรงแรมที่คุณแซมได้สร้างขึ้นมา คุณย่านอกจากจะเป็นหมอแล้วยังเป็นครูสอนภาษาเยอรมัน อังกฤษและฝรั่งเศสให้กับคนไทยที่จะไปศึกษาต่อต่างประเทศด้วยครับ นอกจากนี้ท่านยังเป็นผู้นำเข้ารถยนต์โอเปิลและไครสเลอร์จากประเทศเยอรมันมาประเทศไทยอีกด้วยนะครับ และไม่น่าเชื่อว่าในวันหนึ่งผมจะต้องไปทำธุรกิจโรงพยาบาล และโรงแรมในประเทศเยอรมันบ้านเกิดของคุณย่า ซึ่งจะเล่าให้ฟังในโอกาสต่อไปนะครับ เสียดายที่ผมเกิดไม่ทันคุณย่า ทราบแต่ว่าท่านสวยเก่งและรักประเทศไทยมาก ปอหล่อรูปนี้มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ต่อมาแซมยุรนันท์ได้โพสต์เรื่องราวและรูปภาพของคุณพ่อสมัยเด็กๆเอาไว้ด้วย ซึ่งขอบอกเลยว่าหน้าตาดีไม่แพ้กัน รับความหล่อจากคุณย่าและส่งต่อให้ลูกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์